สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอดไนน์ Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบุหลันได้มีการโพสต์คลิป และก็ได้โพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยได้มีการโพสต์คลิปที่ทางด้านของมอดอและสามีได้ออกมาพูดถึงการที่ยังไม่ได้มีการต่อเติม รูปปั้นพญานาคปาริจิต โดยทางด้านของมอดอได้บอกว่า ยังมีจุดหนึ่งที่ เอฟ ซี เขาจะมาสงสัยว่าทำไมถึงไม่ได้ทำไม่ได้ต่อองค์ปู่สักทีเท่าที่ได้ฟังจากลุงพล จากการโทรศัพท์ ได้โทรไปหาพี่พอลลีกับช่างตั้มเมื่อวาน ทีมช่างตั้มกับทีมสกลรถเคนมาทำการย้ายแล้ว เป็นช่วงที่เขาพักผ่อน จะมีการนัดรวมตัว ที่จะมีการเริ่มทำองค์ปู่ จะมีความพร้อมของทีมช่างกับลุงพลอีกทีหนึ่ง แล้วตรงนี้นั้น ฝนก็ตกบ่อยมาก ฝนตกเยอะทำให้งานมันทำไม่ได้ ดินมันเละ เป็นดินเหนียว จากประเด็นนี้นั้นป้าบุหลันจึงได้โพสต์ข้อความที่ว่า พลวันเรื่องเกิดเพราะช่องชัยชาแนลออกมาอวด รู้ลึก เขาพูดเต็มปากเต็มคำว่าส่วนที่สองของปาริจิตกุดหงูยังตั้งไม่ได้ เพราะไม่มีเงิน เอฟ ซี ของช่องหนึ่ง สัญญาจะสนับสนุนเงินล้าน ในการสร้างปาริจิตให้สำเร็จ แต่แล้วกลับเปลี่ยนใจ เมื่อจำเลยสองผัวเมีย มีปัญหากับช่องนั้น ชัยออกมาพูด ขณะที่มีเรื่องเปียงปางกับมุนี ทำให้ทุกคนพุ่งความสนใจไปที่มุนี จนกระทั่งช่างตั้มกับเมีย ไหลไปบ่นไป กะแนะกะแหนคนลืมบุญคุณ รวยแล้วลืมกำพืช กับคำไม่รักษาสัจจะ ประกอบกับมีสายลับส่งข่าวว่า ผู้ใหญ่ใจดีที่เคยสนับสนุนกำแพงบ้านของผวย งดไม่สนับสนุนเงินหนึ่งล้าน ประกอบร่างจิต เพราะข้อตกลง คือต้องให้ช่างตั้มเป็นคนรับเหมาโปรเจกต์ทั้งหมด ในนาดงดอก แต่มอดอกับสามีไม่ยินยอม ต้องการบริษัทที่เป็นบริษัท มีทีมงาน มีวิศวะ มีสถาปนิกเขียนแบบ พอตกลงกันไม่ได้ เอฟ ซี จึงถอนตัว ตอนนี้ทุกคนเลยต้องออกมาแก้แหเป็นพลวัน ทั้งช่างตั้มทั้งพอลลี่ ทั้งมอโด ทั้งสามี อ้างติดหน้าฝน ช่างทำงานไม่ได้ ที่ว่าชัยพลโทรหาช่างตั้มนี่โทรหาหรือโทรด่า ไม่เห็นมีการคุยกันเลย แล้วมีอีกอย่างหรือ ให้ช่างพักให้หายเหนื่อย ปาด หน้าไหนๆ ถ้าเจ้าจ้างมีเงินจ้าง ช่างก่อสร้างเขาก็ทำงานได้ทุกหน้า พอเถอะ ยิ่งด่าหน้ามาอธิบาย ยิ่งเฟก ยิ่งเน่าเฟะ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า พวกเราก็นั่งดูละครลิงเนาะ แบบนี้เขาเรียกว่า ขว้างงูไม่พ้นโค ใช่ไหมคะป้า สรุปทำแก๊งแตกเพราะเจ้าของโปรเจกต์ต้องการความ perfect อยากทำอะไรให้ดูมีหลักการ เหมือนภาพลักษณ์ที่แสดง แต่ถ้าฟังจริงๆแล้ว กวง โบ จับจด กับจับจดมาเจอกัน คงยากที่จะสำเร็จ โป้งหนิงเป็นแอดมินกลุ่มชมรมคนไทยในนิวยอร์ก แต่ไม่ปังกลับมาไทยช่วงโควิดแรกๆ มาหาคอนเทนต์ กันทำมาเจอพลแตนเลยเห็นช่องทาง นับจากนั้นไม่ไปนอกอีกเลย รวยกว่าเกาะจำเลยกิน ปันนาทำเป็นคนดี พูดดีทำเพื่อเงินทั้งนั้น สตอเบอแหล พวกแกไม่สงสารองค์ปู่บ้างหรือ ข้าวน้ำหาให้แกกินหรือเปล่า หรือรอรำถวายอย่างเดียว ฝนตกบ่อย เห็นแต่ถ่ายคลิปทั้งวัน ถูกต้องนะครับ ยิ่งออกมาแถก็ยิ่งเฟก หน้าซื่อตาใสใจคด ไม่กล้าที่จะรับความจริง กลัวคนรู้ว่าเน่าในแล้ว หน้าตาเป็นมิตรมาก ดูแล้วชีวิตเขาเคยมีความสำเร็จอะไรบ้างไหม อยากมีอยากเป็น บนคราบน้ำตาของเด็กสามขวบ คู่นี้คือตัวบงการอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง คู่นี้เขาฉลาดทำคลิป คนหนึ่งโยน คนหนึ่งรับ แต่ฉันรู้ทันพวกเธอล่ะ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าหน้าฝนทำงานไม่ได้ แปลว่าไม่ใช่มืออาชีพจริงนะสิ เพราะถ้ามืออาชีพเขาทำได้ทุกสภาพอากาศ ยิ่งหน้าฝนก็ยิ่งดี เพราะจะได้รู้ว่าหน้าดินอ่อนแค่ไหน โอกาสทรุดตัวมีแค่ไหน แล้วความชื้นเป็นยังไง จะได้วางรากฐานและโครงสร้างอย่างถูกต้อง แล้วฝนก็ไม่ได้ตกทุกวันซะหน่อย งานหลายๆอย่างมันทำได้สบายๆ อย่างงานเหล็ก งานเชื่อม แต่เอ๊ะ หนูบีก็ไม่ได้เรียนรู้ด้านวิศวะมา คนที่จบด้านนี้ว่าแบบนี้ก็ต้องแบบนี้ใช่ไหม โอเค เชื่อก็ได้จ้า พวยแตนแค่หุ่นเชิดคนวงการน่าจะคู่นี้หรือเปล่า ยอดวิวช่องนี้ทะลุทุกคลิปอยู่เกาะยาวๆต้องเอาช่างที่จบนอกมาทำสิถึงจะถูกใจเหมาะสมสองผัวเมียผู้จัดการมันถึงจะเป็นงูไฮโซหน่อยนับจากนี้จิตจะไม่ใช่งูป่าบ้านนอกกันอีกแล้วจะเป็นงูที่เกิดจากมือผู้ดีมีการศึกษารีบจัดการให้จบเลยมอดอคุณมาทำธุรกิจเงินล้านไม่ใช่มาเลียดากพวยซะหน่อยเนาะอืออะโออีบุคคลสองคนนี้มีตำแหน่งใหญ่กว่า ซี อี โอ จำเลยชายอีกนะโฉมหน้าผู้กุมบังเหียนในดงดอกเออคือว่าไม่เคยดูคลิปของชัยมั่งหรอเขาพูดชัดเจนนะว่างๆกลับไปดูซะแล้วค่อยมาพูดขอมีเงินมาเหอะต่อให้เป็นเลนก็อยากก็ทำให้อย่าแถเลยตอนแรกช่องเหมือนดีพูดจาดีแต่นานเข้าเหมือนแหลร้ายลึกๆแต่ช่างเขาเอาเงินล้านไปซื้อควายแล้วกลับบ้านกลับช่องเหอะมอโดไปทำมาหากินอย่างอื่นให้สมกับที่มีการร่ำเรียนมาจากเมืองนอกเมืองนามาหาแดกกับจำเลยมันน่าสมเพชจบนอกไม่น่าจะมาหากินกับจำเลยนะจิตสำนึกคุณธรรมพอจะมีไหมกับตัวเสียเถอะเดี๋ยวสองคนนี้ได้เงินเต็มที่ก็หอบเงินไปต่างประเทศวีซ่าผ่านแล้วเดี๋ยวเขาก็เททุกอย่างก่อนที่จะเน่าเฟะไปมากกว่านี้รอดูต่อไปค่ะ